สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับพี่เซนครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กับ หมัดก๊อตที่มาร์ทครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จาก stream ของเมื่อวานผมก็ไปฟาร์มต่ออีกประมาณ ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยมาร์ทนะ ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ แป๊บหนึ่ง กลับไปก่อน ได้ปะปะน้องเขาบอกอย่างเงี้ย มาสิครับ มาสิ มาดิ มา มาสิ ผมรออยู่เนี่ย ซ้อม PVP เอา เผื่อบางคนงงนะคะว่าผมทำอะไรอยู่อ่ะพี่ มี FC คนหนึ่งเข้ามาพอดีนะครับ ผมเลย ขอแบบซ้อม PVP กับเขานะ เพราะว่ามันซ้อมกับบอทไม่ได้ มันต้องซ้อมกับคนจริง ๆ อ่ะ ถึงจะ ได้มีประสิทธิภาพนะครับ นั่นแหละนะ แล้วผมก็ได้ซ้อมกับ FC เขานะ โอเค ไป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  มาเลยครับ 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 โอ้ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน skill ไม่แม่นเลยว่ะ skill ไม่ไม่แม่นเลย โอ้โห ตอนแรกผมคิดว่าผมใช้ skill ไม่ค่อยแม่นเลยว่ะ แต่ที่ไหนได้ลืมเปิดฮาคินะครับ แล้วน้องเขาเป็นผลโลเกียนะ ผมเลยตีไม่เข้านะครับ ถาม คือตอนแรกแบบโอ้โหทำไมไม่แม่นเลยวะ สุดท้ายลืมเปิดฮาคิ เฮ้ย <laughs> ทำไมผมตีน้องเขาไม่โดน เนี่ยเนี่ยอ๋อเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ลืมเปิดฮาคิ ลืมเปิดฮาคิ เปิดอันนี้ อันนี้ก่อน โอ้ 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 my god โอ้ my god โอ้ my god มาโลนี่ ไม่โดน ทำไมหมัดตีตั้งนานไม่โดนลืมเปิดฮาคิ ว่าทำไมน้องเขาตีผมโดนอย่างเดียวเลย ประมาทเกินลืมเปิดฮาคิ เออ เอาค้าง ค้างเหรอ หืม หืม ไหนอะ น้องเขาค้างมาแล้วเหรอ ยกต่อไปยกที่สอง มาดิครับ อ้าว ฮะ อยากสุ่มผล เตรียมก่อนเลย ชิปล็อกสีฟ้า มาครับดันแสงสู้ดันแสงครั้งแรกในชีวิต มาน้องทำให้ตัวให้เป็นประโยชน์นะ ที่ผมบอกครั้งแรกนี้หมายถึงครั้งแรกที่ผมสู้ดันแสงแบบจริงจังนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมก็เคยสู้ดันแสงมาแล้ว แต่เป็นการสู้แบบไม่เรียกว่าสู้ด้วยซ้ำอะคือผมแอบอย่างเดียวนะครับ ผมแบบกด skill ค้างอยู่บนน้ำอย่างเดียวให้เพื่อนแบกอะแต่ตอนเนี้ยผมแบกคนอื่นแทนนะ นี่แหละครั้งแรกที่ผมจะแบกคนคนอื่นในดันแสง ก็ไม่แม่นไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่าผมจะรอดหรือเปล่า อุ้ย ผลแสง ดันแสงน่ากลัวอยู่ ไปก่อถัดไปอยู่ทางไหน ทางนี้โอเค ไปสิครับ ไป มาผมเอาหมัดนี้มาเลย หวังว่าหมัดนี้จะไม่ทำให้ผมผิดหวังนะ มีเวลาจำกัดเรา ต้องคำนวณเวลาให้ดี ต้องรักษาเวลาให้ดี โอ้ย น้องเขาช่วยอยู่ โอเค ผมก็ต้องเอาให้ได้เว้ย โอ้ ไปทางไหนต่อ ทางไหนนะ ทางนี้ใช่ไหม มาแล้ว เขาน้องเขาบอกว่าให้ทำอีกสี่ skill ผมต้องลงดันสี่รอบ ไปเลย โอ้สี่ skill อ่ะ ดันแสง มันยากนะ ผมเคยมาลงกับ คุณต้นกิจห้ากับน้องของต้นกิจห้านะครับ ยากมากนะ ยากมากเลย คือต้องพระสองคนนะกว่าจะผ่านตอนนั้นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยผมจะผ่านไหมพระ พระหนึ่งกับแสงหนึ่งเนี่ย ไป ผมใส่เพิ่ม damage สุดๆแล้วนะ โอเค มอนล่ะ อยู่นี่ใช่ไหม อ๋อทางนู้นทางนู้นฮะผิดทาง ผลพระมันช้าดิ โอ้ม ผมว่าผมต้องใช้ skill อ่ะ ต่อยเฉยๆไม่ไหว ต่อยเฉยๆไม่ได้ มันอยู่ตรงไหนกันอีกอ่ะอ๋อบนนู้นเลย มาดิครับ โอมเพียบเลย เดี๋ยว อย่าลุมกันสิวะ โอ้ โอเค อันนี้เกาะสี่นี่เกาะบอสแล้ว เกาะบอสมันจะยากขนาดไหนขอร้องผ่านเถอะ มันไปอยู่ด้านล่างกันหมดเลยเหรอ บอสมันก็อยู่ด้านล่างเหรอ เฮ้ย มาดิวะ ขอผลหน่อยครับ เดี๋ยวหยุดก่อน เย้ แต่ต่อไปพี่ช่วยผมได้ไหม ได้ โอเคนะครับ งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นแค่คลิปสั้นๆ ที่ผมเอามาเป็นช่วงที่ผมกำลังซ้อม PVP กับน้องเขา และลงดันแสงช่วยทำช่วยให้น้องเขาทำช่วยทำผลแสงตื่นให้น้องเขานั่นแหละ ถามว่าทำไมผมต้องทำอย่างนั้นน่ะเหรอ คือน้องเขาอยากได้ผลแสงตื่นตอนแรกอ่ะเขาขอใน stream สอง stream แล้ว แต่ผมอ่ะก็ไม่ ผมอยากทำให้นะ แต่ผมคิดว่าผมไม่ไหว ผมคิดว่าผมไม่ไหวมาโดยตลอด แต่ความจริงอ่ะ มันไหวเว้ย แต่ถามว่าทำไมถึงวันนี้ผมแบบ กล้าไป เป็นเพราะน้องเขาบอกว่า ถ้าพี่ทำผลแสงตื่นหรือช่วยแบกดันอ่ะ เดี๋ยวเขาจะให้ผลกราวิตี้กับผมมา ซึ่งผมก็เลย อืม โอเคไปเลยละกัน คือตอนนี้ผลกราวิตี้มันผลที่แบบ โอ้ย รีบหาไว้นะครับทุกคน ว่าผลกราวิตี้อ่ะ มันเป็นผลที่แบบ บอกเลย โคตรหายากตอนนี้ ไม่ใช่หายากสิมันจะดีในอนาคตสุดๆไปเลยแหละ เพราะมัน Gravity กำลังจะ rework ไง นั่นแหละ ผมเหตุผลที่ผมโอ้ แล้วก็ไปแบกดันแสงลองดูแล้วสุดท้ายก็ได้ว่ะ ก็ได้ว่ะ โอเค เลยนะแล้วน้องเขาก็ทำตามสัญญา โอเคงั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ และ เออลืมบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ผมจะบอกไว้ก่อน ใครที่อยากมาดู stream ของผม ส่วนใหญ่ผมส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ ถ้าผมว่างนะ ผมจะ stream เฉพาะตอนประมาณหกโมงเย็นของทุกวันนะ แต่วันไหนผมไม่ว่างผมก็จะไม่ stream นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเห็นผม stream ก็ไปดูกันได้นะครับ เวลาหกโมงเย็นนะ อาจจะ stream สามสิบนาที หรือไม่ก็หนึ่งชั่วโมง หรือไม่ก็ชั่วโมงครึ่งนะครับ โอเค งั้นกดติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ แต่อีกอย่างหนึ่งผมขอขอบคุณน้องเขามากนะ ที่เป็นคู่ซ้อม PVP ให้ผมนะ โอเค คราวนี้ปิดคลิปจริงแล้ว โอเค ไปเลยละกัน สวัสดีครับ